ค่ะก็อันนี้ก็เป็นการร่วมมือกับทางดิสนีย์ประเทศไทยเนาะจริงๆแล้วเรามีพันธมิตรกับทางดิสนีย์มาเนิ่นนานแล้วแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็น เซเลเบรท เมจิก นะคะเป็นชื่องาน แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะมาเฉลิมฉลอง สิบสอง สิบสอง Birthday Sale ของเราด้วยก็ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดของ Shopee ด้วยแล้วก็ร่วมกับทางดิสนีย์มีกิจกรรมพิเศษมากมายแล้วก็มีคอลเลกชันต่างๆ ที่จะมาให้แฟนๆได้มาร่วมชมกันด้วยค่ะ
อ๋อ วันนี้อยากมามากค่ะ ตั้งแต่บอกชื่องานก็ตื่นเต้น อยากจะมามาก ๆ เลยวันนี้ คือเขาอยากมา มาดูของด้วย แล้วคือเขารู้ว่า คือสิ้นปีอะค่ะ มันเป็นเทศกาลของขวัญ คือเขาอยากจะมาเลือกของ คือทั้งของตัวเองด้วย แล้วก็แบบซื้อให้พี่ ๆ น้อง ๆ เพื่อน ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เขารู้ว่าเป็นเทศกาลแบบว่า เดี๋ยวเราจะได้แบบว่ามอบความสุขให้กันและกัน แล้วก็โดยเฉพาะสำหรับเด็ก ๆ คือ Walt Disney คืออยู่ในใจเสมอ Princess ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะมาดู แล้วก็โดยเฉพาะที่นี่ แอฟว่าไม่ใช่เฉพาะสำหรับเด็กอย่างเดียว สำหรับแม่ก็ตื่นเต้นไปด้วย เพราะว่ามีแบบคอลเลกชันพิเศษที่แบบทำเฉพาะของ Shopee เวอร์ชันของ Shopee โดยเฉพาะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราหาของขวัญให้ใคร แล้วมันเป็นแบบ edition ที่พิเศษแบบนี้ มันก็ยิ่งมีคุณค่า
ปีใหม่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เออหนูหนูอยากได้อะไรบ้างฮะ
ชอบอะไรชอบ
หือ
ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ
แสดงว่าชอบหลายอย่าง
เดี๋ยวต้องให้ตัดสินใจค่ะ แม่ให้เลือก ใช่ไหม เลือกได้ไหม?
เอาหมดเลยเหรอฮะหรือว่าต้องเลือกฮะ จะเอาหมดเลยไหมฮะหรือว่าต้องเลือกฮะ
ไม่รู้ค่ะ
เครียด เริ่มเครียดแล้ว เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูก
ก็เอ่อยังไงก็ฝากงานเอ่อ Shopee กับ Disney เซเลเบรท เมจิก ด้วยค่ะงานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ นะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็ฝากแคมเปญ Shopee ด้วย สิบสอง สิบสอง Birthday Sale ก็เรามีโปรโมชั่นแล้วก็มี Exclusive Deal ต่างๆ ยังไงก็เอ่อเข้าแอป Shopee ดาวน์โหลด Shopee แล้วก็มาร่วมสนุกกับงานในวันนี้ด้วยกันนะคะ
อ่ะพี่อาจจะเสริมไหมคะ
ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ เซเลเบรท เมจิก นะคะ ก็รับรองว่ามาแล้วจะได้ ได้ดูนะคะ ทั้งของที่แบบของหายากของสะสมนะคะ ดูแล้วก็แฮปปีแล้วก็ยังสามารถจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ หรือซื้อเป็นของขวัญคนอื่นกลับไปได้อีกนะคะ แล้วก็การซื้อก็สะดวกมาก ๆ เลย เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินช็อปได้สะดวกมาก ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารับรองว่าจะได้ของขวัญถูกใจแน่นอนค่ะ